จีนกำลังเดินหน้าเต็มกำลัง เพื่อก้าวขึ้นเป็นผู้ผลิตพลังงานนิวเคลียร์อันดับหนึ่งของโลกภายในปี สองพันสามสิบ แซงหน้าสหรัฐอเมริกา เรื่องนี้มันเป็นมายังไง มีรายละเอียดอะไรน่าสนใจบ้าง ไปติดตามกันเลยครับ ล่าสุดเลย รัฐบาลจีนได้อนุมัติแผนการสร้างโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ใหม่ถึง สิบ โรง ด้วยงบประมาณมหาศาลกว่า สองแสนล้านหยวน หรือคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ หนึ่ง ล้านล้านบาท คำนวณจากตัวเลข สองหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ โรงไฟฟ้าทั้ง สิบ โรงนี้คาดว่าจะสามารถผลิตกระแสไฟฟ้ารวมกันได้ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน เมกะวัตต์เลยทีเดียวครับ แล้วเตาปฏิกรณ์ที่จะใช้มีอะไรบ้าง แปด จาก สิบ โรงจะเป็นเตาปฏิกรณ์รุ่นหัวหลงวัน ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่จีนพัฒนาขึ้นมาเอง โดยอ้างอิงพื้นฐานมาจากเตาปฏิกรณ์แบบน้ำอัดความดันของสหรัฐอเมริกาและฝรั่งเศส ส่วนอีก สอง โรงจะเป็นรุ่น แคป หนึ่งพัน ซึ่งพัฒนาต่อยอดมาจาก เอ พี หนึ่งพัน พี ดับเบิลยู อาร์ ของบริษัท Westinghouse จากสหรัฐนั่นเองครับ แล้วโรงไฟฟ้าเหล่านี้จะไปตั้งอยู่ที่ไหน ก็จะกระจายตัวกันไปในมณฑลซานตง เจ้อเจียง ฝูเจี้ยน กวางตุ้ง และเขตปกครองตนเองอย่างกวางซีจ้วง ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นพื้นที่ตามแนวชายฝั่งทะเลของจีนครับ ผู้ที่จะเข้ามาดำเนินการก็ไม่ใช่ใครที่ไหนครับ เป็นบริษัทพลังงานนิวเคลียร์ยักษ์ใหญ่ของรัฐบาลจีน อย่าง China National Nuclear Corporation และ China General Nuclear Power Group รวมถึงบริษัทพลังงานของรัฐอื่นๆด้วย ทีนี้หลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมจีนถึงต้องเร่งเครื่องเรื่องพลังงานนิวเคลียร์ขนาดนี้ จริงๆแล้วจีนเริ่มส่งเสริมการสร้างโรงไฟฟ้านิวเคลียร์มาตั้งแต่ยุค หนึ่งเก้าแปดศูนย์ แล้วนะครับ โดยใช้เทคโนโลยีจากฝรั่งเศสและประเทศอื่นๆ แต่พอเกิดเหตุการณ์ภัยพิบัติที่โรงไฟฟ้านิวเคลียร์ฟุกุชิมะไดอิจิที่ญี่ปุ่นในปี สองพันสิบเอ็ด จีนก็เบรกการอนุมัติโครงการใหม่ไปพักใหญ่เลย เพื่อทบทวนและปรับปรุงมาตรฐานความปลอดภัยให้เข้มงวดขึ้น การอนุมัติโครงการใหม่กลับมาเริ่มอีกครั้งในปี สองพันสิบเก้า และเร่งสปีดขึ้นอย่างรวดเร็วเป็นประมาณ สิบ โรงต่อปีตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง เป็นต้นมา มีปัจจัยหนุนหลายอย่างเลยครับ หนึ่ง ลดมลพิษทางอากาศ ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากครับ เพราะหลายเมืองใหญ่ในจีนประสบปัญหามลพิษทางอากาศอย่างหนัก สอง ความมั่นคงทางพลังงานและรถยนต์ไฟฟ้า จีนพึ่งพาการนำเข้าน้ำมันดิบถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นความเสี่ยง การผลักดันรถยนต์ไฟฟ้าก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่ง แต่รถ อี วี ก็ต้องการไฟฟ้ามหาศาล พลังงานนิวเคลียร์จึงเข้ามาตอบโจทย์ตรงนี้ สาม ต่อสู้กับภาวะโลกร้อน ในปี สองพันยี่สิบ สีจิ้นผิงประกาศเป้าหมายว่าจีนจะลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ให้ถึงจุดสูงสุดก่อนปี สองพันสามสิบ และบรรลุเป้าหมายการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ หรือที่เรียกกันว่า Net Zero ก่อนปี สองพันหกสิบ ซึ่งพลังงานนิวเคลียร์เป็นเครื่องมือสำคัญในการบรรลุเป้าหมายนี้ แล้วสถานการณ์ปัจจุบันของจีนเป็นยังไงบ้าง จากรายงานล่าสุดเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมา เขาอ้างอิงข้อมูลสิ้นปี สองพันยี่สิบสี่ ว่า จีนมีโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ที่เปิดใช้งานแล้ว ห้าสิบเจ็ด โรง มีกำลังการผลิตรวม ห้าหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยหกสิบ เมกะวัตต์ ถือเป็นอันดับ สาม ของโลกรองจากสหรัฐอเมริกาและฝรั่งเศส แต่ว่ามีอีกสิ่งที่น่าจับตามองครับ คือการคาดการณ์ รายงานฉบับเดียวกันนี้คาดว่าภายในปี สองพันสามสิบ กำลังการผลิตไฟฟ้าจากนิวเคลียร์ของจีนจะพุ่งสูงถึง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น เมกะวัตต์ และถ้าอัตราการก่อสร้างทั่วโลกยังคงเป็นเหมือนปัจจุบัน จีนจะแซงหน้าทั้งสหรัฐและฝรั่งเศสขึ้นแท่นเป็นผู้นำด้านพลังงานนิวเคลียร์ของโลกได้อย่างแน่นอน จากข้อมูลปัจจุบัน สัดส่วนพลังงานนิวเคลียร์ในจีนยังอยู่ที่ประมาณ สี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของการผลิตไฟฟ้าทั้งหมด โดยยังพึ่งพาพลังงานจากถ่านหินและเชื้อเพลิงฟอสซิลอื่นๆ เป็นหลักถึง หกสิบเจ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ แต่คาดว่าสัดส่วนพลังงานนิวเคลียร์จะเพิ่มขึ้นเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ภายในปี สองพันสี่สิบ ครับ ในขณะที่จีนกำลังเร่งเครื่องเต็มที่ สถานการณ์ในฝั่งตะวันตกกลับค่อนข้างแตกต่างครับ ในสหรัฐอเมริกา ต้นทุนการก่อสร้างโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ขนาดใหญ่พุ่งสูงขึ้นมาก การก่อสร้างใหม่ๆ แทบจะหยุดชะงัก ตัวอย่างเช่น โรงไฟฟ้าขนาดใหญ่ที่สร้างในรัฐจอร์เจีย ก็ทำให้ Westinghouse ถึงกับล้มละลาย และโตชิบะซึ่งเป็นบริษัทแม่ในขณะนั้นก็ขาดทุนยับเยิน ในยุโรปก็เช่นกันครับ ต้นทุนการก่อสร้างก็สูงขึ้น แต่สำหรับจีน ด้วยการที่รัฐวิสาหกิจเป็นผู้ดำเนินการก่อสร้างโรงไฟฟ้าอย่างต่อเนื่อง ก็ทำให้เกิดความเชี่ยวชาญ สามารถควบคุมต้นทุนไม่ให้บานปลาย และที่สำคัญคือสร้างได้อย่างรวดเร็ว นี่ก็เป็นภาพรวมของความทะเยอทะยานของจีนในการก้าวขึ้นเป็นผู้นำพลังงานนิวเคลียร์ของโลก ซึ่งก็มีนัยสำคัญหลายอย่างนะครับ ทั้งเรื่องการเป็นผู้นำเทคโนโลยี การจัดการปัญหาสิ่งแวดล้อม และความมั่นคงทางพลังงานของตัวเอง